เลขบวกเป็นอย่างไร บวกกันให้เพิ่มขึ้นมา มี5บวกกับ5เพิ่มขึ้นมาเป็น10เอ่ยเลขลบเป็นอย่างไร ลบกันให้น้อยลงมา มี10หักออก5น้อยลงมาเหลือ5เอ่ย
วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษา ปีที่ 1 เรื่องการหาผลลบโดยใช้การวาดรูป จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถหาผลลบในประโยคสัญลักษณ์การลบของจำนวนนับไม่เกิน 20 และ 0 โดยใช้การวาดรูปได้ค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาสนุกสนานกับการบวกและการลบกันค่ะ ใช่แล้วค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องการบวกและการลบจำนวนที่มีผลลัพธ์และตัวตั้งไม่เกิน 20 กันไปแล้ว วันนี้เราจะมาฝึกหาคำตอบทั้งโจทย์การบวก และโจทย์การลบกันอย่างจริงจังค่ะ เพื่อนๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว เราไปลุยกันเลยค่ะ เพื่อนๆยังจำได้ไหมคะ ว่าเราเริ่มเรียนรู้การบวกเลขกันไปตั้งแต่ การบวกจำนวน1หลัก2จำนวน ซึ่งสามารถใช้วิธีการที่หลากหลาย เริ่มตั้งแต่ วิธีการบวกโดยการนับต่อ โดยนับต่อจากจำนวนที่มากกว่าไปเท่ากับจำนวนที่บวกเพิ่ม เช่น8บวก4เรานับจาก8ไปอีก4คือ9 10 11และ12ค่ะ ดังนั้น8บวก4จึงเท่ากับ12นั่นเองค่ะ อีกวิธีการหนึ่งก็คือการบวกโดยวิธีการบวกให้ครบ10โดยเราจะบวกจำนวนให้ครบ10ก่อน1จำนวน จากนั้นนำ10ที่ได้ไปบวกกับจำนวนที่เหลือค่ะ เช่น9บวก3เท่ากับ10บวก2เท่ากับ12ดังนั้น9บวก3จึงเท่ากับ12นั่นเองค่ะ วิธีการบวกโดยการบวกให้ครบ10นี้ ยังสามารถนำมาใช้ในการหาผลบวกของการบวกจำนวน2หลักกับจำนวน1หลักได้ด้วยเช่นกันค่ะ เช่น12บวก6เราจะได้12บวก6เท่ากับ10บวก2บวก6จำได้ใช่ไหมคะ ว่าเราจะนำจำนวนที่มี2หลักมาเขียนในรูปกระจายค่ะ จากนั้นก็นำจำนวนที่เกิน10ไปบวกกับตัวบวกที่มี1หลักจะได้เป็น10บวก8ซึ่งเท่ากับ18ได้เป็นคำตอบ12บวก6เท่ากับ18นั่นเองค่ะ นอกจากนี้เรายังได้เรียนการบวกจำนวนที่มากกว่า2จำนวนด้วยนะคะ ได้แก่ การบวกจำนวน3จำนวน เช่น7บวก3บวก5วิธีการในการหาคำตอบของการบวกจำนวน3จำนวนก็คือ ให้บวกจำนวน2จำนวนก่อน โดยหากมีจำนวนที่สามารถบวกกันได้ครบ10ก็ให้บวก2จำนวนนั้นก่อนค่ะ ในข้อนี้เราจึงนำ7มาบวกกับ3ก่อน จะได้ผลบวกเท่ากับ10แล้วจึงนำ10มาบวกกับจำนวนที่เหลืออยู่1จำนวน คือ5ได้เป็น10บวก5เท่ากับ15ดังนั้น7บวก3บวก5เท่ากับ15นั่นเองค่ะ หรือจะเป็นการบวกจำนวน4จำนวนก็มีหลักการใกล้เคียงกัน คือจับคู่จำนวน2จำนวนเพื่อหาผลบวกก่อน จากนั้นจึงนำผลบวกที่ได้ในแต่ละคู่มาบวกกันค่ะ เช่น5บวก2บวก5บวก6เราจะเห็นว่า5กับ5รวมกันได้10ดังนั้นจึงจับคู่5บวก5และ2บวก6ได้เป็น10บวก8เท่ากับ18ดังนั้น5บวก2บวก5บวก6จึงเท่ากับ18นั่นเองค่ะ นี่ก็คือเรื่องการบวกที่เราได้เรียนรู้กันไปในบทเรียนนี้นะคะ ยังจำกันได้แม่นใช่ไหมล่ะ
มาดูเรื่องการลบกันบ้างดีกว่าค่ะ ในบทเรียนนี้ เราได้รู้จักวิธีการลบจำนวนสองหลัก กับจำนวนหนึ่งหลัก โดยการเขียนจำนวนที่มีสองหลักในรูปกระจาย เช่น 15 ลบด้วย 4 เรานำ 15 มาเขียนในรูปกระจายได้เป็น 10 บวก 5 จากนั้นจึงนำจำนวนที่เกินจาก 10 มาลบกับตัวลบ ได้เป็น 10 บวก 5 ลบด้วย 4 เท่ากับ 10 บวก 1 เท่ากับ 11 ค่ะ เพื่อนๆยังจำกันได้ใช่ไหมคะ ไม่ยากเลย
ทบทวนความรู้หลักที่เราเรียนรู้กันไปในบทเรียนนี้แล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาวัดความเก่งในการบวกและการลบตัวเลขด้วยแบบทดสอบสนุกๆกันแล้วล่ะ ใช่แล้ว
ถึงเวลาที่คนเก่งจะมาทดสอบฝีมือบวกลบเลขกันแล้วนะครับ พร้อมแล้วไปกันเลย 10 ลบด้วย 5 เท่ากับเท่าไหร่ 16ลบด้วย6เท่ากับเท่าไร10ลบด้วย8เท่ากับเท่าไร12ลบด้วย3เท่ากับเท่าไร17ลบด้วย9เท่ากับเท่าไร20ลบด้วย7เท่ากับเท่าไร7บวก8เท่ากับเท่าไร9บวก3เท่ากับเท่าไร12บวก7เท่ากับเท่าไร8บวก5เท่ากับเท่าไร
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน หากันจนเจอ
ก่อนจะหมดเวลาเราไปทำแบบฝึกหัดส่งท้ายการบวกการลบในบทเรียนนี้กันหน่อยนะคะน้องๆ จงเติมคำตอบที่ถูกต้อง ข้อที่ 1 9 บวก 5 เท่ากับเท่าไหร่คะ ข้อที่ 2 7 บวก 5 เท่ากับเท่าไหร่คะ ข้อที่ 3 3 บวก 8 เท่ากับเท่าไหร่คะ ข้อที่ 4 2 บวก 8 บวก 8 เท่ากับเท่าไหร่คะ ข้อที่ 5 9 บวก 4 บวก 6 เท่ากับเท่าไหร่คะ ข้อที่ 6 4 บวก 5 บวก 6 บวก 3 เท่ากับเท่าไหร่คะ ข้อที่ 7 6 บวก 8 บวก 2 บวก 1 เท่ากับเท่าไหร่คะ ข้อที่ 8 10 ลบ 2 เท่ากับเท่าไหร่คะ ข้อที่ 9 15 ลบ 3 เท่ากับเท่าไหร่คะ ข้อที่ 10 17 ลบ 8 เท่ากับเท่าไหร่คะ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกใช่ไหมล่ะ จะบวกหรือลบก็ตอบได้กันเร็วมากเลยนะคะ ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ เพื่อนๆต้องไม่ลืมฝึกฝนด้วยการหมั่นทำแบบฝึกหัดบวกและลบกันบ่อยๆนะคะ ลอยกับเพลินขอตัวไปทำแบบฝึกหัดกันก่อนดีกว่า สวัสดีค่ะ
แบบฝึกหัดหน้าที่133การหาผลลบโดยใช้การวาดรูป ให้เด็กๆนะคะ หาผลลบของจำนวนที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะ โดยใช้การวาดรูปค่ะ ในข้อตัวอย่างนะคะ จะมีแมลงอยู่ทั้งหมด 12 ตัว นำออกไป 2 ตัว เหลือ อยู่เท่าไหร่ ได้คำตอบก็คือ 10 ค่ะ เพราะฉะนั้น 12 ลบ 2 ได้เท่ากับ 10 นะคะ และต่อเหมือนเดิมเลยตอบตอบจะต้องใส่เป็นเลขไทยนะคะ ในนี้นะคะเราจะใช้วิธีการคือ วงกลมล้อมรอบ แล้วก็เขียนเครื่องหมายนำออกไปค่ะ เดี๋ยวมาดูผึ้งค่ะ 16 นำออกไป 6 นะคะ ให้เด็กๆนะคะ เลาะดู ผึ้งน้อยนะคะ 6 ตัวล้อมรอบ ไว้ แล้วชี้ออกไป จำนวนที่เหลือคือจำนวนด้านบนนะคะ เหลืออยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เหลืออยู่ 10 ค่ะ เพราะฉะนั้น16ลบ6ได้10นั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ ตรงช่องตอบให้ใส่เป็นเลขไทย ข้อต่อไปค่ะ15เอาออกไป7ให้วงกลมล้อมรอบนะคะ สัตว์7ตัวแล้วเอาลูกศรนำออกไปนะคะ และให้เด็กๆเติมคำตอบในช่องว่างให้ถูกต้องค่ะ ข้อต่อไปค่ะ แมลงเต่าทอง 1.3 นำออกไป4ล้อมรอบไป4ตัวนำออกไป เหลือเท่าไหร่ ใส่คำตอบลงไปในช่องว่างได้เลยนะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่134ให้เด็กๆนะคะ หาผลลบโดยการดูรูปภาพหรือดึงรูปภาพออกไปนั่นเอง ในข้อตัวอย่างนี้นะคะ มีอยู่ทั้งหมด13ลบออกไป3ได้เท่ากับเท่าไหร่ เหมือนเดิมเลยให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบนะคะ แล้วก็นำลูกศรชี้ออกไปนะคะ13ลบ3ได้10ตรงช่องตอบตอบให้เด็กๆใส่เป็นเลขไทยนะคะ อันนี้นะคะข้อ 1.1 17ลบ7 17ลบ7ให้นำออกไป7สิ่งที่เหลืออยู่คือ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เหลืออยู่10จำนวนคำตอบคือ17ลบ7ได้10ค่ะ ใส่ช่องตอบเป็นเลขไทยนะคะ ต่อไปค่ะนำออกไป5 12ลบ5มีทั้งหมด12ลูกนะคะนำออกไป5ลูกนะคะ เหลือ1 2 3 4 5 6 7เหลือ7นั่นแสดงว่า12ลบ5ได้เท่ากับ7ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อ 1.3 16ลบ8นำออกไป8ลูกเหลืออยู่เท่าไหร่ให้เด็กๆใส่คำตอบลงไปในช่องว่างด้านล่างเลยนะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่135หาผลลบค่ะ จากตัวอย่างนะคะ ให้เด็กๆกากบาททับลงไปตามจำนวนที่นำออกไปนะคะ อย่างเช่น15ลบ6 15ลบ6นะคะ ให้เด็กๆนะคะ กากบาทออกไป6จำนวนค่ะ1 2 3 4 5 6และจำนวนที่เหลืออยู่คือ1 2 3 4 5 6 7 8 9คำตอบที่ใส่คือ9และตรงช่องตอบตอบให้ใส่เป็นเลขไทยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อ 2.1 กันค่ะ 2.1 คือ18ลบ9นะคะ ให้เด็กๆกากบาทออกไป 9จำนวนค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 และ 9 ค่ะจำนวนที่เหลืออยู่คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 คำตอบในข้อนี้ก็คือ 9 ค่ะ ตรงช่องตอบตอบนะคะ ให้เด็กๆใส่เป็นเลขไทยค่ะ ต่อไปค่ะ 14 ลบ 8 ลบ 8 แสดงว่าต้องกาออกไป 8 จำนวนค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ค่ะ จำนวนที่เหลือคือ 1 2 3 4 5 6 6 จำนวนคำตอบคือ 6 ค่ะ และเขียนเลขไทยตรงช่องตอบตอบนะคะ ต่อไปค่ะ 17 ลบ 7 ค่ะ ให้กาออกไป 7 จำนวน 1 2 3 4 5 6 7 เหลือจำนวนอยู่เท่าไหร่ให้เด็กๆนำไปใส่ตรงช่องคำตอบนะคะ
สิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้คือ เด็กๆสามารถหาผลลบโดยใช้การวาดรูปได้นะคะ ให้เด็กๆทบทวนบทเรียนโดยการทำกิจกรรมในหน้าที่ 113 133 จนถึง 135 นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ